ลองดู ถ้าเลือกทหารราบหนัก ทหารราบหนักนี่นะครับ ปั๊บ ขึ้นเป็น 7,100 นะฮะ 7,100 เห็นไหมครับ ทหารเดิมที่เราเลือกอยู่มันเป็น 7,000 7,018 นะครับ แต่ถ้าเราเลือกทหารราบหนัก พลังรวมเราจะเพิ่มขึ้น เห็นไหมครับ พลังรวมจะเพิ่มขึ้นเป็น 7,109 แล้วก็ skill ของทหารคืออันนี้ นะฮะ skill ของทหารก็คือ เมื่อเริ่มการต่อสู้ Attack ทหารเพิ่มขึ้น 30% เมื่อโดนโจมตี Defense ของทหารเพิ่มขึ้นอีก 30% ก็โอเคอยู่นะครับ โอเคอยู่นะ Attack เพิ่มขึ้น 30% พอโดนโจมตี Defense เพิ่มขึ้นอีก 30% โอเคอยู่นะเนี่ย แต่เราลองดูที่ว่าจะมีทหารหน่วยอื่นอีกไหมที่ทำให้ค่าพลังรวมเราเพิ่มขึ้น แล้วก็ค่า skill ของอันนี้ลด อันนี้ skill ค่า skill เป็นก่อนการต่อสู้ ทหาร จะมี Attack Defense และ Magic Defense เพิ่มขึ้น 33% ตามฐาน 7% ของ High Power ที่หายไปปัจจุบัน ของกองทัพ อันนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ก็โอเคอยู่นะ Attack Defense Magic Defense เพิ่มขึ้น 33% ก็โอเคอยู่ แต่ว่าค่าพลังรวมมันลดลงถ้าเป็นตัวนี้ล่ะ นี่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเลย ส่วน skill ของทหารก็คือเมื่อบุกเข้าสู่การต่อสู้ Attack และ Critical ของทหารเพิ่มขึ้น 14%เนี่ยน้อยหน่อย เมื่อถูกโจมตีมีโอกาส 60% Physical Damage ที่ได้รับลดลง 14%อ๋อ รับ Damage ลดลง 14% อ่ะ มาถ้าเป็นนักรบมังกร นักรบมังกรก็ได้ 7,086 ส่วนค่า skill ทหารของนักรบมังกรก็คือ เมื่อเริ่มการต่อสู้ Attack และ Defense เพิ่มขึ้น 30% ก็โอเคอ่ะ ก็โอเคพอๆกันกับอันนี้เห็นไหมครับ เนี่ย พอๆกันเลยเนี่ย เริ่มการต่อสู้ Attack กับ Defense เพิ่มขึ้น 30%พอกันแต่ว่า ทหารราบหนักเนี่ยให้ ค่าพลังรวมสูงกว่า อันนี้อัศวินทองคำ พลังลดลงอัศวินทองคำก็จะมี skill ก็คือ damage ที่ได้รับลดลง 12%เมื่อ HP ทหารอยู่ที่ 100%เพิ่ม Attack ทหารและ Defense ขึ้นเป็น 16%เมื่อประเภทคลาสของฮีโร่คือทหารม้า อ๋อ ถ้าฮีโร่เป็นทหารม้าหมายความว่า ถ้าฮีโร่คือเนี่ย ถ้าเอ็นวินเป็นทหารม้าก็จะได้ Attack และ Defense เพิ่มขึ้น 16% แต่เมื่อฮีโร่ไม่ใช่ทหารม้า ตรงนี้ก็ไม่มีผลอะไร เพราะฉะนั้น แอดว่าเลือกดาบเนี่ยโอเคอยู่ 7109 แต่ที่แอดครั้งแรกไปเลือกหอกก็เพราะว่า ฮีโร่เราเป็นดาบใช่ไหม เอ็นวินเราเป็นดาบ ถ้าเอาทหารเป็นหอกเนี่ย มันจะไปคานอำนาจกับม้า เพราะว่าดาบเนี่ย มันจะแพ้ม้านะครับ แพ้ม้า แพ้ม้านะครับ แต่อันเนี้ยชนะม้า มันก็จะไปคานกันคานอำนาจกัน ถ้าเกิดเราไปสู้กับทหารม้าเนี่ย กองทัพม้าเนี่ย ทหารหอกเราจะจัดการกับกองทัพม้าได้ นะในขณะที่ มันก็จะปกป้องเอ็นวินนะฮะปกป้องเอ็นวินเพราะเอ็นวินเนี่ยเป็นดาบแพ้ม้าอยู่ แอดก็เลยไปเลือกเอา ทหารที่เป็นพลหอกทหารอารักษ์แทน ถึงแม้ว่าพลังจะลดลงนิดหน่อย แอดก็เลยมาเลือกทหารหอกเพื่อไปต่อกรกับกองทัพม้านี่ฮะอันนี้ก็เป็นที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เป็นส่วนที่เท่าไหร่ละ น่าจะเป็นส่วนที่5แล้วนะเนี่ย ใช่ไหมฮะ เนี่ยส่วนที่1ส่วนที่1นะลืมไล่ไปถูกแล้วเนี่ยส่วนที่1ส่วนที่2ที่เราต้องดูนะส่วนที่3นะครับ แล้วก็มาคลาสนี้ส่วนที่4เนี่ย นะฮะข้างในนี่ก็จะเป็นส่วนที่3ด้วยเนี่ยนี่ก็คือส่วนที่3นะครับ ส่วนที่3นะฮะเข้ามาดูส่วนที่3มันสัมพันธ์กัน นะส่วนที่3มันสัมพันธ์กับตัวนี้เนี่ยครับตัวนี้ ส่วนที่4ก็คืออันนี้นะครับ ไปอัพตรงนี้ให้เรียบร้อย ส่วนที่5ก็คือมาเลือกทหาร นะส่วนที่5ก็คือมาเลือกทหารนี่นะครับ ส่วนที่6อุปกรณ์นี้นะครับ ส่วนที่6ก็คือมาจัดการกับอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่นี่ นะฮะอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่เนี่ยอุปกรณ์อย่างอาวุธเนี่ย ถ้าเราเลือกเป็นอัศวินผู้ไม่อาจหยุดยั้งเนี่ย อาวุธตัวนี้นะครับจะใช้กับม้ากับดาบ นะฮะแล้วก็จะมี status ของอาวุธก็คือให้ค่า High Power บวกมา 437 กับ Attack บวก 107 นะฮะ ค่าตัวนี้มันจะไปรวมใน status นะครับนะฮะแล้วก็ ถ้าเราเสกเพิ่มตัวนี้เข้าไปเนี่ยครับเสกตัวนี้เข้าไปเสก อาทิตย์แผดเผาเข้าไป นะเสกอาทิตย์แผดเผาเข้าไปเราก็จะได้ Attack ตัวนี้มา นี่ครับได้ Attack ได้ Defense ได้แล้วแต่นะแล้วแต่ว่าเราเสกเราจะได้อะไร แต่ค่าทั้ง3ตัวนี้มันจะไปเพิ่ม status ให้เรานะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็น skill พื้นฐานของดาบอัศวินผู้ไม่อาจหยุดยั้งนะครับนี่ฮะดาบอัศวินผู้ไม่อาจหยุดยั้ง skill ของดาบก็คือ Attack บวก 10% เมื่อเป็นฝ่ายเริ่มการต่อสู้ กับศัตรู ซึ่งมี HP 100% Attack Defense และ Magic Defense ของหน่วยจะเพิ่มขึ้นอีก 5% อันนี้ก็คือ skill พื้นฐานของ ดาบ นะครับของดาบอันนี้นะครับ แล้วก็จะสามารถที่จะ มาตีตรงนี้ได้อีกนะครับ มาอัพค่าตรงนี้ นี่มาอัพค่า นะครับอัพค่าคือมีตีบวกได้ถ้ายังไม่สูงสุดนะครับ ต้องตีบวกอุปกรณ์ให้สูงสุดนะครับ ตีบวกอุปกรณ์ให้สูงสุด แล้วก็มาอัพดาวตัวนี้ก็คือทำให้สูงสุด นะอัพดาวให้สูงสุด ในขณะเดียวกัน อัพดาวแล้ว ตีบวกอัพดาวแล้วก็อย่าลืมว่าต้องมาเสกด้วยนะครับเสกด้วย เสกเพื่อให้ได้ค่า status ตัวนี้มานะครับเสกให้ได้ status ตัวนี้มาจะเสกอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่จะเลือก นะฮะแล้วแต่จะเลือกเนี่ยอันนี้ก็เป็นอาทิตย์แผดเผา นะอันนี้ก็เป็นหนามนะจะเสกอะไรก็ดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้ว่าถ้าเสก อย่างเดียวกันเนี่ยครบทั้ง4ชิ้นเราจะได้อะไรถ้าเราเสก2ชิ้นอุปกรณ์2ชิ้นเป็น คัมภีร์เดียวกันนะครับคัมภีร์เสกเดียวกัน เช่น อาทิตย์แผดเผาก็อาทิตย์แผดเผา2อันก็จะได้อันบนนะครับได้อันบนถ้า4ชิ้นเลยก็จะได้หมดทั้ง2รายการ นี่นะฮะ อันนี้คืออาวุธ อาวุธแล้วก็ไปอุปกรณ์สวมใส่นะครับเนี่ยอุปกรณ์สวมใส่ก็จะมาดูว่า พื้นฐานเขาได้อะไรนะครับอุปกรณ์สวมใส่ถ้าใส่อุปกรณ์ชุดเกราะเส้นใยคาร์บอนก็จะได้ HP บวกมาอีก437บวก Defense มาอีก65แล้วถ้าเกิดเราเสกเข้าไป เราก็จะได้ status เพิ่มมาอีกนะครับแล้วก็อันนี้เป็น skill พื้นฐานของชุดเกราะเส้นใยคาร์บอนนะครับเมื่อ HP หน่วยมากกว่า 50% Defense กับ Magic Defense เพิ่มขึ้น 8% เมื่อ HP หน่วยต่ำกว่า 50% Attack และ skill เพิ่มขึ้นอีก 8% นี่นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าทำการตีบวกให้เรียบร้อยนะครับตีบวกให้เรียบร้อย นะเนี่ยทุกตัวเลยนะครับทุกอุปกรณ์สวมใส่ทั้ง4ชิ้นนะอัพให้สุดนะครับอัพให้สุด นะอัพให้สุดนะครับ นี่เลยนี่เลยอัพให้สุดนะครับ แล้วก็อันนี้คือ6ใช่ไหมครับอันนี้ก็คือ เรื่องราวส่วนที่6ที่เราจะดูนะครับ ส่วนที่7ถ้าพลังเราสูงพอ ถ้าพลังเราสูงพอระดับสัก 7,500 นะครับเราก็เข้าไปปลุกพลังตัวนี้นะครับปลุกพลัง เนี่ย เนี่ยมันปลุกพลังมันมี2ระดับระดับ1ระดับ2ใช่ไหมฮะนี่จากระดับ1เนี่ยไประดับ2นี่นะครับ มันมีตัวอย่างด้วยนะเนี่ยนี่ตัวอย่าง ขั้นที่1ก็คือ นะครับ skill code จะได้รับไอ้ตัว ค่าตุ่มที่จะเพิ่ม skill นะครับเข้าไปตุ่มที่เพิ่ม skill ตัวนี้ค่า skill code ก็คือตัวนี้ ค่า skill code ก็คือ
あなたの指示が
ตัวนี้ครับ skill code นี่
私の旅の 目的。
อันนี้ครับ skill code
私の剣 はずっと
นี่ฮะ
あなたと共にあります。
เนี่ย skill code นี่ครับนี่
それが
เดี๋ยว
私とあなたとの約束です。
นี่ ค่า skill code นี่นะครับก็จะได้จากการปลุกพลัง ด่าน1ผ่านนี่นะครับเนี่ยทีนี้ของเอ็นวินเนี่ยมันปลุกพลังด่านที่1ผ่านไปแล้วนะครับปลุกพลังด่านที่1ผ่านไปแล้วมันก็เลยได้ค่า ค่า skill เนี่ยเป็นทั้งหมด 6 จุด skill code นะครับกลายเป็น 6 จุด ซึ่งปกติจะได้ 5 จุด พอปลุกพลังด่านที่ 1 ผ่านก็จะได้ 5 จุด ได้เพิ่มอีก 1 จุดเป็น 6 จุดอันนี้นะครับ เพิ่มอีก 1 เนี่ยบวก 1 นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องพยายาม ปลุกพลังขั้นที่ 2 ให้ได้เพื่อให้ได้ skill เพิ่มขึ้นนี่ skill เพิ่มขึ้นนะครับเนี่ยฮะ skill เพิ่มขึ้น นี่ดูตัวอย่างได้ว่าทำได้ skill เพิ่มขึ้นคืออันนี้
まとめて俺に任せろ。
นี่เราจะได้อันนี้นะครับเวลาตีปั๊บเนี่ย
全部まとめて俺に任せろ。
มันจะมีแอนิเมชันตรงนี้ขึ้นมาแสดงว่า ผ่านการปลุกพลังขั้นที่ 2 เรียบร้อย แต่ของแอดยังไม่ได้ได้แค่ขั้นที่ 1 นะฮะ 7,018 เนี่ยไม่พอครับไม่พอปลุกพลังก็นี่ฮะอันนี้คืออันที่ 7 นะครับ ใช่ไหมฮะอันที่ 7 ในเรื่องของการปลุกพลัง ก็วันนี้เอาคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ
怒りと憎しみだけで戦っても無駄だ。
เป็นการคั่น รายการที่แนะนำ
何も変わらない。でも平静を失ったら
ประตู
勝てるはずの戦いでも
การผ่านประตูมิติของฮีโร่ใหม่ๆแต่ละตัวแต่ละตัวนะครับ
負けるかもしれない。
ก็มาคั่นรายการด้วยการแนะนำ การพัฒนาตัวละครที่ได้นะฮะตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่แบบเบาะตั้งแต่ตัวละครเพิ่งคลอดนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวย้ำอีกทีหนึ่งหนึ่งนะครับ1 2 3เห็นไหมครับนี่อันนี้นี่ skill code มันยังไม่เต็มนะมันมีอีกจุดหนึ่งใช่ไหมครับนี่มีอีกจุดหนึ่งเนี่ย เราสามารถที่จะเข้าไปเปลี่ยนได้ นะครับเข้าไปเปลี่ยนได้เราชอบอะไร skill ถูกกระทำ อันนี้ดีไหมถ้าอันนี้ไม่ดีเนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนได้เปลี่ยนไปอันนี้ก็ได้เอาเข้าไป นะครับหรือจะเอา skill ถูกกระทำที่เป็น2มีค่าพลังไอเนี่ยค่าพลัง ค่า skill code 2จุดไปใส่ได้เพื่อให้ค่า skill code ตรงนี้มันเต็มพอดีนะฮะ อันนี้เรายังเสียสิทธิ์นะครับเนี่ยเรามีสิทธิ์ใส่ให้ skill code เต็ม 5 จุดแต่เรายังเสียสิทธิ์เรายังไม่ใส่เดี๋ยวแอดมาใส่หลังไมค์นะครับเดี๋ยวแอดมาใส่หลังไมค์ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราลุย langrisser กันยาวๆนะครับขอให้มีความสุขกับ langrisser นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ